สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาต่อยอดนะครับ เมื่อกี้เป็นการนำเข้าข้อสอบแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการ ทำเพื่อจะดูผลลัพธ์ของผู้เรียนนะครับ ให้ออกมาให้เข้าใจแบบง่ายนะครับ โดยใช้ฟังก์ชันเสริมชื่อว่า Flubaroo นะครับ ชื่อมันอ่านยากนิดนึงนะฮะ โอเคครับ เราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้พอเรานำข้อสอบเข้ามาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ทำไงต่อครับ เราก็ต้องใส่ชื่อนามสกุลเข้าไปใช่ไหมฮะของผู้เรียนนะครับ คุณครูก็คลิกที่ แท็บตรงนี้แล้วก็กดบวก อันนี้ก็ใส่ชื่อ นะครับนามสกุลนะครับ โอเค แล้วก็จำเป็นนะครับ ตอนนี้ อะไรครับชั้นปี เนี่ยผมแนะนำให้เป็นแบบไหนครับ เป็นแบบเลื่อนลงนะครับ เพราะว่าเวลาคุณครูจะไปซอสจากโปรแกรม Excel เนี่ยมันจะง่ายนะครับ เพราะเด็กพิมพ์เองบางทีเด็ก เขาอาจจะยังไงครับ ใส่2/1 2 1/2อะไรเงี้ยอาจจะผิดนะครับ เราใส่อย่างนี้ให้เขาไปเลยดีกว่านะครับ มันจะเป็นการฟิกค่าแล้วก็เวลาซอสหาจาก Excel เนี่ยจะสะดวกมากแล้วคุณครูสอบพร้อมกันหลายๆห้องเนี่ย ก็จะทำให้คุณครูไม่มีปัญหาในเรื่องของข้อสอบปนกันเลยนะครับ เรามาซอสได้โอเคผมทำ3ห้องนะครับ แล้วก็ เลขที่นะครับ เลขที่นะครับ เลขที่นี่ผมแนะนำนิดนึงครับ ตรงนี้คุณครูคลิกที่3จุดแล้วคลิกคำว่าการตรวจสอบการตอบกลับด้วยนะครับ คราวนี้เราเป็นตัวเลขนะครับ เลขที่เป็นตัวเลขอยู่แล้วนะครับ เลขที่เนี่ยคุณครูหาคำว่าจำนวนเต็มครับ มันจะบังคับให้ผู้เรียนตอบเป็นตัวเลขเท่านั้น นะครับ ตรงนี้ก็เป็นคำที่ว่าใส่ให้ถูกต้องนะอะไรเงี้ย เดี๋ยวใส่ให้ดูครับ เป็นการแจ้งเตือนครับ คราวนี้ถ้าเราเป็นอย่างเนี้ยเด็กก็จะพิมพ์ไม่ผิดครับ บางคนพิมพ์กอไก่14ขอไข่บางทีมือเข้าไปโดนนะครับ โอเคนะครับ เราเตรียมมาชื่อชั้นปีเลขที่ แล้วก็ตามด้วยข้อสอบ คราวนี้ครับ คุณครูกดที่ลูกตาครับ เพื่อที่จะทำ เงื่อนไขหนึ่งนะครับ ก็คือให้คุณครู ทำแบบทดสอบ นะครับ ที่เป็นข้อถูกเท่านั้นเพื่อจะใช้ในการเฉลยนะครับ คุณครูเขียนตรงนี้เลยครับ ว่าเฉลย เขียนชื่อเขาว่าเฉลยเลยครับ ชั้นไหนก็ได้ครับ แล้วก็เลขที่0ก็ได้ครับ เลขที่อะไรก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ให้ใส่คำว่าเฉลยไว้จะได้เข้าใจด้วยกันนะครับ คราวนี้ผมให้เป็นทุกข้อเป็นข้อกอไก่แล้วกันนะครับ ว่าทุกข้อตอบกอไก่ นะครับ จริงๆคุณครูต้องตอบให้ตรงตามข้อจริงๆนะ มันจะมีผลต่อการคำนวณนะครับ อันนี้ผมสมมติว่าทุกข้อคือคำตอบคือกอไก่เป็นคำตอบที่ถูกนะครับ แล้วพอคุณครูทำเสร็จคุณครูก็ส่งเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ปิดไป คราวนี้เรามาดูการตอบกลับครับ ก็จะมี2อัน อันแรกที่สร้างขึ้นมานะครับ มันมาจาก G-Form เป็นตัวสร้างให้เรานะครับ นี่ครับ มันจะเป็น2อันอย่างเนี้ยนะครับ G-Form เป็นตัวสร้างให้เรา โอเค คราวนี้คุณครูกดที่ ชีตได้เลยครับ ชีตตรงนี้นะฮะ โอเคคุณครูก็จะเจออันว่างเปล่าที่ Gform สร้างให้เรานะครับครูสามารถลบทิ้งได้เลยนะครับคลิกตรงนี้แล้วก็คลิกขวา ลบแถวได้เลยครับ ให้เหลือเฉพาะอันที่เฉลยนะครับเห็นไหม ชื่อสกุลเฉลยชั้นปีเลขที่เห็นไหมก็จะเป็นอันนี้เป็นกอไก่หมดเลยสมมติก็เฉลยข้อนี้นะครับ คราวนี้โอเค กลับมาหน้าเดิมครับ คราวนี้เราลองมาเปรียบเสมือนว่าเป็นผู้เรียนทดสอบบ้างนะครับ สัก3คนเดี๋ยวจะได้ดูผลลัพธ์ที่ชัดนะครับคุณครูคลิกที่ลูกตาครับ สมมติว่าเริ่มทำนะครับเป็นอันนี้เป็นจริงๆนะสมมติว่าเป็นนาย สมชายนะครับสมชายมาอีกละ เขาอยู่กับเราไปตลอดสมชายเรียนดีนะครับ ชั้นม.1/2 เลขที่1แล้วกันนะครับตอบไปเลยครับให้สมชายนี่ตอบถูก สัก5ข้อผิดสัก1ข้อนะครับ ส่งนะครับส่งเพิ่มต่อมาเป็นสมศรีคู่แข่งเขาครับ รักเรียนสมศรีเนี่ยตอบถูกหมดเลย นะครับห้องนี้เหมือนกันเลขที่2นะครับ แล้วก็ตอบถูกทุกข้อเลย สดส่งครับ คราวนี้กดส่งอีกสัก2คนนะครับเป็น ประพลนะครับ รัก ชาตินะครับ เป็นห้องอื่นบ้างนะครับ เลขที่ 4 แล้วกันนะครับก็ผลนี้ก็ตอบ ถูก2ข้อที่เหลือผิดหมดนะครับ โอเค3คนก่อนนะครับคราวนี้เรียบร้อยครับพอเราส่งเสร็จเราก็กลับมาหน้าหลักของเรานะครับตรงนี้ปิดไปได้เลยนะครับอันนี้เปรียบเสมือนว่าเป็นผู้เรียนทำนะครับคุณครูก็มาที่ ตัว Google Form คุณครูแล้วก็มาที่การตอบกลับคุณครูไปที่ Excel ได้เลยครับ ตัว Google Sheet นะครับ ถ้าพูดถึง Excel ก็ไม่ถูกนะต้องพูดว่า Google Sheet นะครับ คุณครูก็จะเจอผลลัพธ์ที่ตอบกลับมาแล้วใช่ครับมีเฉลยมีสมชายมีสมศรีมีประพลเห็นไหมครับคราวนี้เรามาติดตั้งส่วนเสริมเพื่อจะดูผลลัพธ์ของผู้เรียนกันนะครับโดยการใช้ Flubaroo นะครับ Flubaroo นะครับ เดี๋ยวผม พิมพ์ยากมากเลยครับ Flubaroo นี่ขออนุญาตก๊อปเลยครับเดี๋ยวผมค่อยขยายให้นะไปที่ส่วนเสริมครับ ไปที่หน้า Google Sheet แล้วไปที่ส่วนเสริมนะครับดาวน์โหลดส่วนเสริมครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า Flubaroo ครับ วางนะตัวนี้นะครับ Flubaroo นะครับกดค้นหาได้เลยแล้วก็จะเจอนี่ครับรูป Apple ยิ้มอยู่นะครับ คลิกได้เลยครับมีคนใช้ไป10ล้านกว่านะครับ จริงๆตัวนี้ก็มีนานแล้วนะครับแต่ก็น่าสนใจอยู่ เพราะว่าทำให้เราเห็นภาพรวมได้ง่ายนะครับสำหรับถ้าคุณครูคนไหนเก่ง Excel เนี่ยจริงๆตัวนี้ก็อาจจะไม่ต้องเข้ามาก็ได้แต่ถ้าคุณครูที่อยากดูผลสรุปแบบด้วย Excel ง่ายๆใช้ Flubaroo เลยครับ แล้วก็กดติดตั้งครับชื่อตัวนี้นะครับติดตั้งได้เลยครับ เหมือนเดิมนะครับต่อไป ล็อกอิน อนุญาต เสร็จสิ้นแล้วครับ เรียบร้อยครับ ปิดได้เลยครับ คราวนี้พอถึงขั้นตอนนี้นะครับ คุณครูก็ติดตั้งส่วนเสริมแล้ว ขั้นตอนต่อมาคุณครูไปที่คำว่าส่วนเสริมครับ จะเจอคำว่า Flubaroo แล้วนะครับ แล้วก็ค่าที่เราต้องมาตั้งจะมี 2 ค่าหลักๆ ก็คือมาที่ Advanced ก่อนครับคุณครู แล้วหาคำว่า Advanced Option คราวนี้เป็นอะไรครับ มันจะให้เรากำหนดเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ว่าจะให้วิชาเนี้ยมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เอาผมเอาสัก 80 แล้วกันนะครับ ให้ดูยากนิดนึง ถ้าผ่านคือ 80% นะครับ แล้วก็กด submit เลยครับ ค่าอื่นไม่ต้องไปตั้งเลยนะครับ submit เลย คุณครูสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วจากนี้ไปที่เดิมครับ ส่วนเสริม Flubaroo ครับ เจอคำว่า Grade Assignment ใช่ไหมฮะ คุณครูคลิกได้เลยครับ คราวนี้มันจะเตือนอย่างนี้ครับ คุณครูมันจะไม่ต้องตกใจนะครับ มันบอกว่าไม่สามารถที่จะเข้าถึงไฟล์ได้ ให้คุณครู copy คำนี้นะครับ student นะครับ submission นะครับ ครอบสีน้ำเงินนี้ไว้นะครับ แล้ว Ctrl C เลยครับ คลิกขวาไม่ได้นะฮะ ครอบสีน้ำเงินนี้ไว้ที่คำว่า student เท่านั้นนะครับ จนถึงคำว่านะครับ submission แล้วก็กด Ctrl C ครับ นี่นะครับ กด Ctrl C ไว้แล้วก็ตกลงนะครับ แล้วคุณครูมาที่ชีตด้านล่างนะครับ มาเปลี่ยนชื่อของเขานะครับ จากการตอบกลับแบบฟอร์มหนึ่งเนี่ย ให้คุณครูดับเบิลคลิกเลยครับ ให้ขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้ขึ้นอย่างนี้แล้วก็ Ctrl V ครับ เรียบร้อยครับ ให้มันเปลี่ยนชื่อคำว่า student submission ตามนี้เลยครับ พอถึงขั้นนี้แล้วก็ใช้ได้แล้วครับ เป็นอย่างนี้นะครับ พอถึงนี้เสร็จคุณครูก็ไปที่ส่วนเสริมเหมือนเดิมครับ Flubaroo ครับ แล้วก็ Grade Assignment ก็ มันก็จะเริ่มประมวลผลครับ นี่ก็จะถึงหน้านี้ละ มันจะมี2 step หลักๆเลยครับ step แรกเนี่ย ให้เราดูก่อนว่าคำถามมันจะมีจนถึงชั้นปีนะครับ อะไรเนี้ยที่เราตั้งไว้ทุกข้อเลยนะครับเขาบอกว่าข้อนี้เป็นคำถามใช่ไหมจะให้กี่คะแนนครับ point นี่คือคะแนน คุณครูสามารถปรับแต่ละข้อเป็นคะแนนได้เลยนะครับ ปรับเป็นคะแนน ตรงนี้ผมให้เป็น1แล้วกันนะครับ คุณครูสามารถปรับได้จนถึง 10 คะแนนใน 1 ข้อนั้นนะครับ ได้จนถึง 10 คะแนน แต่สิ่งสำคัญก็คือข้อไหนที่ไม่ใช่ข้อสอบ ย้ำนะครับ ข้อไหนที่ไม่ใช่ข้อสอบ อย่างเช่นชื่อนามสกุลชั้นปีเนี่ย ไม่ใช่ข้อสอบ คุณครูต้องเปลี่ยนคำว่า normal grade นี้ให้เป็นคำว่า identify student นะครับ ตัวไหนที่ไม่ใช่ให้เป็น identify หมดเลยนะครับเท่ากับชื่อชั้นปีเลขที่เนี่ยไม่ใช่เป็น identify พอถึงขั้นตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ คุณครูกด continue ได้เลยครับ คราวนี้สุดท้ายแล้วนะครับ คุณครูต้องหานายเฉลยให้เจอที่เราเฉลยไว้ครับ หาให้เจอคนไหนจะเป็นตัวหลักวันนี้เป็นนายเฉลยเป็นตัวหลักใช่ไหมครับซึ่งเป็นตัวที่คุณครูทำไว้เองนะครับ แล้วก็กด continue ครับ เพราะก็จะเอานายเฉลยนี้ไปเปรียบเทียบกับเพื่อนๆคนอื่นนะครับ กด continue ได้เลยแฟบ รอแป๊บเดียวครับมันจะสร้างชีตหน้าใหม่ขึ้นมา เรียบร้อยครับเราจะเห็นอะไรมากมายเลยนะครับ ตอนนี้บอกเรียบร้อยแล้วครับเขาบอกนะครับปิดไปได้เลยก็จะบอกผลสรุปนะครับว่า คะแนนสูงสุดมี6อะไรพอยทั้งหมด6ข้อนะครับมีเด็กทำ3คนค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.33 แล้วก็มีคนต่ำกว่าเกณฑ์1คนอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับมีคนทำได้3มีคนต่ำกว่าเกณฑ์1คนก็อย่างนี้ครับนายสมชายเห็นไหมครับเลขที่1เป็นไงครับ ได้ทำได้ถูก5ข้อ 83% นะครับนายสมศรีนางคุณสมศรีเรานะครับ ทำได้6เต็มได้ 100% แล้วก็สุดท้ายประพล รักชาติเนี่ย ทำ ถูกเพียงแค่2ข้อได้แค่ 33% ก็จะขึ้นแดงครับคนไหนที่ ไม่ผ่านก็จะขึ้นแดงแล้วนะครับให้เราก็จะได้รู้นะครับง่ายขึ้นนะครับทำให้เห็นผลสรุปกว้างๆให้เราเข้าใจได้ง่ายว่าโดยเฉลี่ยแล้วเด็กห้องนี้เป็นอย่างไรนะครับนี่คือข้อดีของอะไรครับตัวฟังก์ชันเสริมชื่อว่า Flubaroo ครับคุณครูลองไปปรับใช้ดูนะครับ ก็คงไม่ยากนะครับคุณครูนะครับมีอะไรก็ค่อยทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ